อันนี้เป็นเรื่องการแปลงเรขาคณิตนะครับคำถามมีอยู่ว่านะครับคำถามมีอยู่ว่าจุด A 46นะครับหมุนรอบจุด 12 90 องศา ตามเข็มนาฬิกาสมมุติว่าอันนี้คุณครูขออนุญาตเขียนตรงนี้อธิบายคร่าวๆนะครับ สมมติว่าตรงนี้เป็นจุด A 46นะครับ แล้วก็ จุด 12 อยู่ตรงนี้นะครับสมมุติอันนี้สมมติเฉยๆนะครับจุด 12 อยู่ตรงนี้ แล้วก็ 90 องศาก็คือ จุด A หมุนลักษณะ 90 องศาเป็นอย่างนี้ครับ แต่ทีนี้หมุน 90 องศาก็คือ มันหมุนแล้วเนี่ยมันก็จะกวาดไป 90 องศานะครับ 90 องศานะครับแล้วก็หาว่าจุด A ย้ายมาอยู่ตรงช่วงไหนนะครับ เรามาดูของจริงกันเลยนะครับ อันนี้หมุน ตามเข็มนาฬิกา เรามาดูของจริงนะครับเราก็กำหนดจุด A ก่อนจุด A นี้กำหนดจำโจทย์ก็คือ 46 นะครับ 46 เราก็เขียนไปเลยนะครับ 46 ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ 46 เพราะว่า x 4ระยะจาก x 4 y 6แล้วก็ ใส่ จุด A ให้เรียบร้อยนะครับ 46 เสร็จแล้วก็จุด 12 ก็คือ x 1อันนี้คือจุด 12 นะครับ x 1 y 2นะครับก็คือจุดตรงนี้นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้คุณครูขอลบออกนิดนึงนะครับ แล้วก็เขียนใหม่นะครับโอเคอันนี้คือจุด 12 ทีนี้จุด A หมุนรอบจุดนี้นะครับ ก็คือสมมุติเพื่อความง่ายแล้วก็สังเกตง่ายนะครับจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้ เราก็ จุด A เนี่ยมันหมุนรอบจุด 12ใช่ไหมครับหมุนรอบตึ๊ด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 ไปนี่ครับ หมุนรอบจุดนี้หรือเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้หมุนไปลักษณะ 90 องศาคุณครูก็จะใช้ ไม้ ตัววัดนี้นะครับ ตัวครึ่งวงกลมวัดนะครับ คือ โอเค ทีนี้ จากตรงนี้นะครับเราก็วัดไป 90 องศานะครับ หมุนเพราะมันหมุนรอบใช่ไหมครับ 90 องศาตึ๊ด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 78 8 88 89 90พอดีนะครับ 90ครู โอเค 90 นะครับคุณครูก็จะตีเส้นนะครับ ตีเส้น โอเคประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้ว นะครับคุณครูก็จะได้ระยะขึ้นมา จุด A นะครับ ระยะตรงเนี้ยนะครับ ระยะตรงนี้ถ้านักเรียนวัดระยะจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ กับระยะตรงนี้วัดกันเท่ากัน มันจะไปเจอกันที่ตรงนี้นะครับ ที่จุดนี้นะครับ ระยะสมมุติอันนี้เป็น10หน่วย อันนี้ก็เป็น10หน่วยนะครับ ระยะตรงนี้มันจะไปเจอกัน เพราะฉะนั้น พิกัดตรงนี้ก็คือนะครับ ครูเขียนตรงนี้นะครับ พิกัดตรงนี้ก็คือ5กับ y มีค่าเท่ากับ-1อันนี้ก็คือคำตอบว่า ถ้าเกิด A 46นะครับหมุนไปตาม เข็มนาฬิกานะครับวนรอบจุด12นะครับ มันก็จุด A มันจะถูกเคลื่อนย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้พอดีนะครับ โดยที่เราใช้ครึ่งวงกลมวัด พอครึ่งวงกลมวัดเสร็จ อันนี้ก็คือระยะสมมติ อันนี้สมมติเฉยๆว่าเป็น10ตรงนี้ก็ต้องเป็น10เพราะฉะนั้นจุดนี้มันจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ก็พอดีก็คือ x มีค่าเท่ากับ5 y มีค่าเท่ากับ-1นะครับ อันนี้คือคำตอบ ของข้อนี้นะครับ